แม่ มีอะไร โทรศัพท์แม่เป็นอะไรไม่รู้อะ
เอามา มันเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแม่ อยู่ๆมันก็เป็นแบบนั้นน่ะ
อีโง่ แล้วมึงทำไมไม่เล่นดีๆ
แม่ด่าหนูเหรอ
ก็เออไง
แม่ใจเลย
เออ รู้ก็ดี มีอะไรกันที่รัก ก็ไอตู่มันเอาโทรศัพท์ฉันไปเล่นเนี่ยแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ลองเรียกอีนามาดูสิ เออ อีนา
โอ๊ย มีอะไรแม่
ดูโทรศัพท์แม่สิ น้องมึงเอาไปเล่นแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้อะ
ไหน มาดูสิ
สรุปโทรศัพท์แม่มันเป็นอะไร
พื้นที่ในโทรศัพท์เต็มแม่
แล้วแก้ยังไงได้บ้าง
โอ๊ย แม่ก็โหลด TeraBox มาใช้สิ
ยังไง
ก็ TeraBox ให้พื้นที่ฟรี หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิก เท่ากับซื้อโทรศัพท์ที่เป็น หกสิบสี่ จิกถึง สิบหก เครื่อง ประหยัดแบบสุดๆ
โอ้ยอีนา มึงบ้าไปแล้วมันจะไปมีอะไรแบบนั้น
งั้นแม่ก็ดูนี่สิ ประหยัดพื้นที่หนูไปตั้งเยอะ หนูทำให้เสร็จละ เอาไป
เออ ขอบคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะพี่นาที่ช่วยหนู ว้ายวันนี้ฝนตกแน่ ไอตู่ขอบคุณกูด้วย งั้นก็ไม่ขอบคุณแล้ว เออ แล้วแต่ชอบ